ประสบการณ์นี้นะครับผมขอแชร์เองนะ คนที่กินสามหกเก้านะครับพอดีผมเป็นช่วงมานาน นะครับคนที่กินสามหกเก้าและเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเหมือนผมเนี่ย นะครับกินแรกๆเอฟเฟกต์เกิดขึ้นเยอะนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน นะครับผมไม่เคยกินสามหกเก้าตอนคืนนะครับเมื่อก่อนกินแต่ตอนกลางวันแต่กินกาเฟนโกที่ช่วยดูแลเรื่องของอะไรกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบตอนนั้น นะครับตอนนี้กาเฟนโกผมไม่ได้กินแล้วนะครับผมกินสามหกเก้า เพิ่งไปกินก่อนนอนนั่นแหละกินวันละเม็ดก่อนนอนแล้วก็กินตอนวันเม็ดหนึ่งแต่ก่อนนอนเนี่ยมีเอฟเฟกต์กับผมมากเลยนะผมว่าที่มีเอฟเฟกต์กับผมมากเพราะว่าผมกินไอโชคด้วย พอตับมันเริ่มย่อย นะครับผมเคยลองกินแล้วนะ ผมกิน คิว เท็น ก่อน แรกๆมีผลหน่อยหนึ่ง ผมเจ็บตึงหมดเลย ด้านด้านที่มีหัวใจผมด้านซ้ายเนี่ยตึงหมดเลย นอนแต่แข็งไม่ได้ นะครับถ้าจะบีบเลยนี่คือแบบพูดด้วยความสัตย์จริงคือมันบีบผมมาก
คิว เท็น ตัวเดียวนะ
ในสามหกเก้า คิว เท็น คิดว่ามาจากตัวน้ำมันปลาแล้วก็ คิว เท็น เพราะว่า คิว เท็น เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจกล้ามเนื้อผมเคยบอกแล้วและยิ่ง คิว เท็น อยู่ในน้ำมันปลาด้วยมันถูกย่อยสลายได้ง่ายไงนะครับ รู้สึกว่ามันตึง แต่มันก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์มากเท่าไหร่แต่พอเรามากินไอโชคด้วยอีกเป๊กหนึ่งก่อนนอนกินสองขั้วไปนะ ตึงยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าอะไรตับมันย่อยได้ดีขึ้น ผมเป็นอย่างเงี้ยมาเกือบ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับแทบจะโหทรมานมาก แต่เมื่อคืน ไม่เป็น เป็นนิดเดียว เพราะว่ามันเริ่มปรับสภาพ
เนี่ยมากินทั้งหลายกล่องไม่เป็นไร
มันเอา
เอามากินสองอย่าง
อาม่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเหมือนผมปะล่ะ ไม่ได้เป็นไงแต่ผมเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมานานแล้วไงที่ผมเคยบอก
อ๋อมันมีเป็นโรคอยู่
นะครับมันมีผลต่อ คิว เท็น ผมโดยตรงไง นะครับตอนกิน คิว เท็น ที่เคยบอกว่าของอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่ผมซื้อที่มาของร้านวสันต์นะ แต่ คิว เท็น ตัวนั้นเนี่ยมันมีส่วนผสมของวิตอีการดูดซึมมันจึงน้อยการย่อยสลายจึงน้อยกว่าการอยู่ในน้ำมันปลา นะครับและ คิว เท็น ตัวนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็น คิว เท็น ที่อาจจะไม่ perfect เหมือนเราเพราะเป็น คิว เท็น นำเข้าจาก
โรตี
ยูเทียนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเมื่อกี้พ่อตอบว่าอะไรนะ
โรตี
โรตี ประธานโทษนะฮะวัตถุดิบเรามีนำเข้าจากอินเดียด้วยเหรอ
ไม่ตะกี้ถามบอกเขาตะกี้ยี่ห้อหนึ่งของอะไร
อ๋อของ
แต่ว่าสารที่ยี่ห้อตะกี้พูดถึงว่า
มันก็ห้ามลง YouTube นะนี่ ของเมกะพาวเวอร์ฮะ เมกะพาวเวอร์นะครับ ก็พอกินไปปุ๊บตึงมากแทบจะนอนไม่หลับมา สองสาม คืนแต่ตอนนี้ปรับสภาพแล้วเพราะผมรู้ครับว่ามันคือเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งเพราะเนื่องจากผมเป็นกล้ามเนื้อใจอักเสบอยู่แล้ว นะฮะใครเกิดเอฟเฟกต์อย่างนี้กับผมนะครับกินต่ออย่าหยุด กินต่ออย่าหยุดนะครับอันนี้ขอร้องมันคือเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งกับคนที่มีโรคมันเป็นข้อดีนะครับทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้ที่กินเข้าไปเนี่ยเออมันไปเข้าไปต่อต้านไปแล้วมันเข้าไปปรับสภาพแล้ว
ส่วนมากจะตกใจจะหยุดกินแล้วรีบหาหมอ
นี่คือนิสัยคนมนุษย์ครับคือมนุษย์เราเนี่ยถ้ากินอะไรปุ๊บแล้วเกิดมีเอฟเฟกต์หน่อยนึงเนี่ย
หยุดเลยหาหมอทันทีกลัว
จะหยุด แต่คุณหยุดได้ต่อเมื่อมันเป็นยา เพราะยาคือสารปฏิชีวนะแต่อาหารเสริมที่ผมไม่หยุดเพราะว่าอะไรมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ให้ร่างกายปรับสภาพหน่อยนึง เอฟเฟกต์มันมีบ้างแต่น้อยเหมือนที่แม่พี่หยกไง กินฟีมาไชโกแล้วปวดกระดูกแต่ก็ต้องกินต่อไปก็หาย มันเป็นจริงๆครับ นะฮะเหมือนแม่ผมกินกาเซงโกปวดหัวไหล่แรกๆก็เจ็บกินต่อไปก็หายแต่มันก็ต้องทนหน่อยนึงมันมีเอฟเฟกต์แต่ไม่ใช่เอฟเฟกต์จนแบบโอ้โหผมหัวใจล้มเหลวแต่วันนั้นตกใจมากนะครับเพราะเป็นเอฟเฟกต์ครั้งแรกที่กินอาหารเสริมแล้วมันค่อนข้างตรงกับผมโดยตรงกินกาเซงโก มีคาเทนกูดแต่มันก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์ขนาดนี้นะแต่สามหกเก้านี่เอฟเฟกต์กับผมโดยตรงเลยกินก่อนนอนนะผมกินก่อนนอนยิ่งกินพร้อมไอโชคด้วยโอ้โห ให้รู้เลยว่าตับมันย่อยได้ดีและมันย่อยสลายได้ดีขึ้น เมื่อสามหกเก้าอยู่ใน Q สิบ อ่าโทษทีเมื่อ Q สิบ อยู่ในสามหกเก้า นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นคุณภาพสินค้านะไม่ใช่ผลเสียของสินค้านะครับมันเป็นคุณภาพของเรา นะครับนี่ฝากไว้แชร์ไว้เลยนะครับแชร์ประสบการณ์แล้วมีรางวัลให้ปะ ไม่รู้วันนี้แชร์ประสบการณ์ข้างล่างรางวัลให้เปล่า
วันนี้ยังไม่ได้จับฉลากเลย
เลือกเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยข้างหลังก็เลือก
โอ้ยอย่าเลยฮะ แค่ขอจ้างมาบรรยายก็โอเคแล้ว นะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ฝากไว้นะครับกับไขมัน เอช ดี แอล รวมทั้งเรื่องของกระดูกนะครับผมยังใช้เบอร์เดิม Facebook ยังเป็นเพจเดิมนะครับใครมี iPhone บอกผมแอปคุยกัน ไลน์คุยกันได้ นะครับ ไม่ต้องห่วงซื้อใหม่แล้ว
เดี๋ยวก็หายอีก
ไอ้เครื่องเก่าช่างมันหายช่างมันเครื่องเก่าป่านนี้มันไปอยู่ไหนก็เรื่องของมันแล้ว
เดี๋ยวก็
ซื้อมาปุ๊บเปิดเลยไฟล์มี iPhone ต่อไปนี้ใครขโมยเครื่องผม ฉันหาเธอเจอแน่อ๋อเมื่อเช้าดูข่าวว่าคุณสรยุทธ์ เกี่ยวเรื่อง iPhone อ่ะโอ้โห ฟังแล้วเราก็ดีใจส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็คิดถึงเครื่องมันหายไปไหนของเรา เอ่อมีแม่ค้าหรือทุกอย่างไม่ใช่เป็นผู้หญิงก็แหละขับรถมาโดนกระชากกระเป๋า ในกระเป๋ามี iPhone อยู่มาสองสามเครื่องมั้ง เขาบอกมีมือถือสี่เครื่องอ่ะแต่พวกมี
โอ้โห
iPhone อยู่และมีเงินสดประมาณห้าหมื่น
โอ้โห
โจรกระชากกระเป๋า
ว้า
ไม่ได้ว่าโจรนะแต่โจรโง่ โจรคิดว่าเขาบอกว่าเขาได้ iPhone มาคิดว่าเขาขายได้ราคาดี แต่ iPhone ตัวนั้นมันเปิดไฟล์มี iPhone เอาไว้เจ้าของ เช็คผ่านเว็บไซต์เช็คได้ว่า iPhone อยู่ที่ไหน ตำรวจไปตามจับได้เลยทั้งเงินคืนและ iPhone คืน หาไหมโจรไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามีแอปพลิเคชันนี้ใน iPhone โจรรู้แค่ว่าฉันได้ iPhone มาฉันจะขายได้ราคาดี ตามเจอเลยครับได้คืนหมดเลย เพราะ iPhone ผมก็เลยคิดว่าเออตั้งแต่ซื้อเครื่องที่สองมาฉันเปิดแล้วไฟล์มี iPhone อยากขโมยขโมยไป
ถอดซิม
จะฉันได้คืน ต่อให้ถอดซิมแล้วใส่ซิมใหม่ ก็หาเจอครับเพราะ iPhone มันจับแอปพลิเคชันในเครื่องไม่ได้จับตัว network
เก่งนะสมัยนี้
ใครขโมยก็ขโมยครับอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมเนี่ย
เก่ง
แต่พอดีเครื่องแรกอะผมปิดไปไงปิดไปก็เลยหาไม่เจอช่างมาทำบุญทำทานไป นะครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ
มาอีกละ
ไม่มีใบหวยนะฮะพรุ่งนี้หวยออกนะครับ นะครับอ่ะโอเคนี้ฝากไว้นะครับกับสุขภาพนะครับฝากไว้นะครับอย่ามองข้ามกับสุขภาพ
โทรศัพท์หายก็ใช้เบอร์เดิม
ใช้เบอร์เดิมครับ
เบอร์อะไรอ่ะจะไปซื้อหวยอ่ะ
ห้าห้า หาได้ห้าห้าซื้อเลย
เบอร์ผมลงท้ายด้วยสองห้าห้า
ห้าห้าซื้อเลยวันนี้
ศูนย์แปด
ออกไปแล้วนี่
ศูนย์แปดห้าสามแปดตองสองห้าห้า
สองห้า
สองห้าห้าครับ
อะไรป้า
ก็เขาหาย
หวยออกวันอาทิตย์ส่วนมากเป็นเลขเบิ้ลนะ
ใช่ซื้อเลย
อ่า
เออแม่พูดถูกเนี่ย
ต้องซื้อไหมเนี่ย
เฮ้ยน่าซื้อนะสองห้าห้า
จะแมวเขียนไม่เหรอห้าสองไม่เหรอ
ออกขึ้นมาไงวะเนี่ย
มาแน่
เอาทุนคืน
ป้า
เออสองห้าห้าน่าเล่นนะ
มาซื้อเครื่องใหม่
เลขเบิ้ลนะ
ป้ายทะเบียนรถแฟนใหม่ผมอะ
อาม่าจดแล้ว
โอ้แฟนใหม่
แสดงว่ามีแฟนหลายคน
แฟนเก่าเลิกไปแฟนเก่าก็ให้หวยถูกนะศูนย์หกเก้าเห็นไหมอ่าถูกทุกคนเลยมา
แล้วแฟนใหม่อะไร
แฟนใหม่ป้ายทะเบียนรถนี่นะ
พอพอโทรศัพท์ใหม่ก็เลยแฟนใหม่เหรอ
ฉลองฉลอง
แล้วซึ่งเลขเนี่ยเลขดังแล้วตอนนี้ดังมาก
วันเกิด
อายุของใคร
นายก
ใช่แล้วไอ้ตุ๊กแกไปเจาะ ข้ามช็อตนะนี้ตุ๊กแกที่ออกข่าวช่องสามเห็นไหมไปเกาะป้อมยามตำรวจอ่ะ
อืม
ป้อมตำรวจไม่มีเลขที่นะแต่เบอร์จังหวัดแพร่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขศูนย์
ออกลูกในรถตำรวจ
เห็นไหมแล้วก็แท็กซี่ที่ออกลูกในรถอ่ะ
ออกลูกในรถ เนี่ยสี่
เอาอีกแล้ว
รถอะไรสี่
ยศของเรา
เจ็ดสี่ห้าเห็นไหมอีกแค่
ซื้อเลยสี่ห้า
เห็นไหมนี่เนี่ยผมไม่รู้นะมาอย่างนี้หมดเลยมา
ออกห้าสี่
ถูกป่ะเออแต่ผมคิดว่าเบอร์มือถือผมก็สวยนะ
เจ้าเจ้าพ่อก๊อฟ
เอ อเห็นไหม ผู้ชายให้เลขต้องเพิ่มไปอีกหนึ่งอาจจะเป็นห้าห้าหรืออะไรอย่างเออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วดูที่ใครถูก นี่
นะครับอันนี้ฝากไว้นี้ก็ขำๆเนอะ
นี่หลวงพ่อแดงนี่หลวงพ่อก๊อฟ
ก็ถ้าถูกนะฮะรบกวนไปทำบุญด้วย มันเป็นเงินร้อนของพวกนี้นะครับไปทำบุญซะนะครับฝากไว้นะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับการดูแลสุขภาพโนว่าเรามีอาหารหลากหลายแต่กินให้ถูกต้องและกินให้ถูกจุดและมันจะช่วยสุขภาพของคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็